ป๋อตี้จ้านเกอรักเธอจนสิ้นแสง อี พี สาม คำถามที่น่าอึดอัด ผมคนเครื่องติดช้า พวกคุณสองคนดูเหมือนไม่ได้เจอกันนาน แล้วก็ไม่ได้ออกงานด้วยกันเลย แล้วมีวิธีติดต่อกันยังไงคะ ทำไมถามแบบนี้ครับ มันไม่ค่อยโอเค ผมไม่ไม่ค่อยชอบคำถามแบบนี้ เพราะจริงๆแล้วคือคนสองคนที่รักกันมากๆ ก็ต้องมีเบอร์โทรกันอยู่แล้วหรือเปล่าครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมีของกันและกันอยู่แล้ว โดยปกติเนี่ยพวกเราก็จะโทรหากันชั่วโมงละสองครั้งอยู่แล้ว แต่ก่อนเนี่ยทุกสิบนาที แต่ตอนนี้แบบงานเยอะครับ ก็เลยลดลงเป็นเหลือชั่วโมงละสองครั้ง คิดถึงจังเลยอะเมื่อไหร่จะโทรมา อุ๊ย โทรมาแล้ว เสือดำทำอะไรอยู่ เสือดำผู้น่ารัก เสือดำน้อยทำอะไรอยู่ เสือดำน้อย พูดไปแล้วก็เขินครับ ปกติก็แบบเริ่มโทรหากันตั้งแต่ตื่นเลยครับ ลืมตาตื่นก็โทรหาเลย เวลาเขาทำกิจกรรมอะไรผมก็อยากจะมีส่วนร่วมด้วย อาบน้ำสระผม ขับมอไซค์ เล่นสเก็ตบอร์ด ซ้อมเต้น เขาเป็นคนขยันแล้วก็น่ารักที่สุดในโลก ทำงานหลายอย่างครับ หล่อฉลาดน่ารัก ที่สำคัญเขากินเผ็ดได้ครับ เป็นอะไรที่เข้ากันกับคนฉงชิ่งได้อย่างดีเลยครับ สรุปแล้วน่ารักที่สุดเลยครับ โดยนิสัยของผมนะครับ หวังอี้ป๋อผมเป็นคนที่ค่อนข้างติดเครื่องช้าครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ประเภทที่ว่าแบบคลึกครื้นชอบพูดอะไรแบบนั้นครับ ผมเป็นคนไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าเป็นเพื่อนร่วมงาน ถ้ามีความสนิทกันมากขึ้น ผมก็จะมีการปฏิสัมพันธ์กับทุกคนครับที่อยู่รอบๆตัวผม การแสดงออกของผมก็จะเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นครับ โดยสรุปแล้วนิสัยของผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะติดเครื่องช้าครับ เขาพูดออกมาได้ไง ให้ตายไม่อยากจะเชื่อเลย ติดเครื่องช้าเนี่ยนะ เขาติดเครื่องช้าเฉพาะกับคนอื่นหรือเปล่า ที่กับเรานี่พูดไม่หยุดเลย ขนาดห้ามไว้ก็ยังไม่ฟังก็ยังพูดอยู่นั่นแหละ สรุปแล้วเนี่ยหน้าที่จะติดเครื่องช้ากับเฉพาะบางคนเท่านั้นแหละ